สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมยุโรปในช่อง europettn นะครับผมก็วันนี้เราจะไปพบเพื่อนๆนะครับผมไปเจอเพื่อนๆกันนะครับเพื่อนๆมอทอนะครับผมพอดีว่ามีการนัดแล้วก็นัดพบปะกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไป เดินทางกันดีกว่าครับทุกคน นี่นะทุกคนเราเจอสมาชิกคนแรกแล้ว
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อนามแฝงเอิบเอิบ ชื่อจริงคือแคทนะครับผมแคทแมว
มึงเขารู้หมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงกว่าคลิปนี้จะลงครับทุกคนก็น่าจะเป็นคลิปดองอีกเช่นเคยครับทุกคน อยู่คณะอะไรไหนพูดซิสาขา
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง
เออ
สาขาสถาปัตยกรรมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เอเช่นกันนะผมคณะสถาปัตยกรรมและการผังเมืองครับผมแต่ผมอยู่คณะสถาปัตย์หลักครับผมจริงๆมทไม่เรียกหลักเนาะ
มทเรียก เอ อาร์ ครับ
เออไม่ไม่ใช่ดินั่นตัวย่อ
อ้าวเหรอ
หมายถึงมทเขาเรียกแค่สถาปัตย์เฉยๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าอังกฤษก็ architecture ไปเลย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการ
เปิดโลกให้น้องโหลบนะคะ
ไป เราจะทำการไปสยามโดยการนั่งเรือนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทำแลบนั่งเรือให้ดูนะครับทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงหอศิลป์แล้วนะครับผมการเดินทางโดยเรือก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสียเงินแค่สิบเก้าบาทครับผม นี่ครับหอศิลป์ แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงนะ ตอนนี้เพื่อนๆคือเรานัดกับเพื่อนๆไปประมาณเที่ยงตรง เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละมาถึงก่อนเวลาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคน อ๋อวันนี้เป็นวันที่
แปด
แปด
วันที่แปด
แปด
มิถุนายน
เอ่อพุธที่แปดมิถุนาหกห้านะทุกคนก็ ต้องบอกวันและเวลา ให้ทุกคนทราบทุกๆคลิปเพราะว่า กว่าคลิปจะออกอะเนาะ
หลบชอบดองค่ะ
เออก็ก็จริงแหละ <laughs> ไม่ไม่ได้ดองเพราะว่าอะไรหรอกจะได้มีคลิปเยอะๆไงให้ทุกคนได้ดู
นั่น เดี๋ยวรอชมโหลบในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะ
เออ เออ
เออขายของ
<laughs> ไปไปไปเดินกันก่อน
นะครับเราเจอ
ไอ้ตัวเล็กสุดเว้ย เฮ้ย
เนี่ยเอิร์ฟ
ว่าไงครับสภายุโรป
เฮ้ยหลบหลบวัดกันดีใครตัวเล็กกว่ากัน
ไอไอตัวเล็กกว่า
อ่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม
ใช่ไหม
เอามามาทีคือมากันหมดเลย
เฮียไอไอทูไวๆยังวะ
มึงไปจองที่ตีน้อยก่อน
เออจองสีน้อยกันเปล่า สรุปเป็นคนนำอ่ะแม่งแม่งมาช้าสุดไอ
อ๋อไม่ใช่
คิมกับไอชา
อะไรเพื่อนมาถึงมากอดกูเลย
อุ้ยมึงมันมันตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวกูจะไปฉีดยุงก่อน
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มึงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเซตแรกที่มาถึงนะครับทุกคน
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมากันครบนะทุกคนเดี๋ยวจะแนะนำตัวทีเดียวนะทุกคน
ไม่ลูกพี่
มันตัวใหญ่
โอเคเดี๋ยวรอทุกคนมานะทุกคน ครับตอนนี้มาเพิ่มอีกสองคนครับนี่หนึ่งคนนะครับ
ไปหมดแล้วเฮีย
อันนี้อีกคนครับเพิ่มมาเพิ่มยังไม่ครบยังไม่ครบเดี๋ยวรอครบก่อน
ไหน แล้วกดตังค์สดมาก่อนนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังอยู่ระหว่างทาง on the way นะครับ ตอนนี้แบ่งเป็นประมาณสามส่วนนะครับผมกลุ่มของผมก็คือนี่ครับ มีเพื่อนๆตามมาอีกสามคนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์นะครับผม กำลังเดินตามมาก็คือกลุ่มที่เมื่อกี้เราแตกกันไปสองกลุ่มแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังมาไม่ถึงเลยนะครับผม ใช่นะครับเมื่อกี้ตอนเดินเดินไป เจอตรงมานั่ง มี iPad วางแหมะไว้อยู่ซึ่งก็แบบมันวางไว้อยู่ตรงหน้าร้าน True Sphere เนาะ เออไม่ใช่ร้าน True ร้าน ร้าน True Coffee ก็ ผมก็เข้าไปถามพนักงานว่าเออมีกล้องไหมอะไรไหมเพราะว่ามันเป็น iPad วางไว้อยู่แล้วเปิดได้ด้วยนะไม่ใช่อะไร นะก็เดี๋ยวเราทำการเดินออกไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็จะใกล้ถึงแล้วนะครับ สมาชิกที่มาเพิ่ม เนี่ยสมาชิกคนหนึ่งที่มาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับผม อันนี้อีกคนหนึ่งนะครับที่มาเพิ่มคนใหม่ เหลืออีกเหลืออีกประมาณกี่คน
เหลืออีก
ครบแล้ววะ
เหลือเอิร์ธ
เหลือเอิร์ธเหลือคนเดียว
เอิร์ธกับเดียเอิร์ธกับเดีย
เอิร์ธกับเดียเหลืออีกสองคนนะครับน่าจะได้ น่าจะได้น่าจะได้แนะนำตัวกันตอนกินเสร็จนะทุกคน
เข้าเซเว่นเซเว่น
วัยรุ่นผู้ชาย
แล้วกูอ่ะแล้วกูอ่ะ
เต็มกล้องเลย
กูอ่ะไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
นี่นะครับทุกคนคือความ คือความวุ่นวายนะครับของเด็กมทสทนะครับทุกคนเจาะเราเจาะกันทีละคนเลยดีกว่า ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อตุ้มครับพี่
นามแฝงตุ้มนะครับผมชื่อจริงคือไทม์นะครับผม คนนี้นามแฝงกุ้งนะครับผมชื่อจริงชื่อใบ
จุ้ง
ใบอะไรนะ
ใบจุ้ง
ใบพลูนะครับผม
ใบจุ้ง
คนนี้ไม่มีนามแฝงนะครับผมอ้อนนามแฝงปวินนะครับผมชื่อจริงคือปปวันนะครับ
กูชื่อประวันแล้วกูกูไม่มีนามแฝงด้วย
คนนี้นามแฝง คนนี้นามแฝงหลินนะครับผม ทุกคนน่าจะเห็นหน้าแล้วแหละนามแฝงหลินนะครับผมชื่อจริงชื่อเดียนะครับ คนนี้นะครับ คนนี้ก็ไม่มีนามแฝงนะครับ คนนี้ชื่อเอิร์ธนะครับผม
สวัสดีครับ เออก็เฮียแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวคนนี้ชื่ออะไรวะ
ครับกูชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกนะ เอออย่าเพิ่งบอกกูจำได้นะชื่อต้อง
ไม่เอาเออไม่ใช่เพื่อน
ต้องนะครับ อยู่ เออเรียกว่าเป็นเหมือนที่หนึ่งของสายเลยก็ว่าได้นะครับ เขาได้แพทสี่เยอะมาก เออแค่นี้แหละ
ครับ
ขายเพื่อนอะขาย
คนนี้นะครับผมชื่อ ชื่อเอิร์ธนะครับ คนนี้เออ
แม่จำได้จำได้
คนนี้ชื่อเอิร์ธคนนี้ชื่อเอิร์ธอ่า คนนี้นะครับ ชื่ออัดนะครับผมทุกคนจะเรียกว่าลูกอัดนะครับผม คนนี้ไม่มีนามแฝงนะครับ
อัดหมูหูไง
คนนี้นะครับผม นามแฝงไม่มีนะครับชื่อ
หิวตีนวัยรุ่นไงหิวตีนวัยรุ่น
อ๋อนามแฝงทูตีนไม่รุ่นโอเค คนนี้ชื่อทัตทูนะครับผม จริงๆเขาอยู่จุฬานะครับทุกคนแต่ว่ามาสนิทกับเด็กมทนะครับ
เฮ้ยดูกู
คนนี้ครับย้อนแสงย้อนแสง คนนี้นะครับเพื่อนคิมครับเพื่อนคิมนามแฝงคิมหันนะครับผม ชื่อจริงๆก็คือคิม แค่นี้แหละ ครับผม โอเค แล้วสุดท้ายอ๋อยังไม่สุดท้ายนี่หว่ายังมีอีก คนนี้ครับที่มาด้วยกันแนะนำไปแล้วเนาะก็ชื่อ
สวัสดีค่ะ
นามแฝงนามแฝงเอิบเอิบนะครับผมชื่อชื่อ
ปลาแก้วด้วย
ชื่อจริงเออนามแฝงมีสองนามแฝงแต่คนนี้ชื่อเอิบกับปาแก๋วแต่ชื่อจริงก็คือแคท อันนี้พี่สาวนะครับผม
มันเป็นยูทูบเบอร์
โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็สุดท้ายก็คือผมนะครับผมยุโรปนะครับ รู้จักกันดีอยู่แล้ว ความวุ่นวายของเด็ก มทสทนะทุกคนเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
กูคือแผ่นกุ้ง
เป็น
แผ่นกุ้ง เฮ้ยน่ามา สวัสดีชาวโซเชียลแซม
เหนื่อย เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะทำการไปซื้อ ชุดมหาลัยนะครับผมก็คือ
ดู ดู ไม่ไม่ต้องดึงอันนี้ออกด้วย
แลดูอวดมากเลย วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เรามา meeting หรือเจอกันนะครับทุกคนแต่ว่าแลดูสนิทกันก็เพราะว่าเรารู้จักกันใน Discord ใน ไลน์ กันมาก่อนหน้านี้นะ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปด้วยกันอีกเยอะเลยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ ไป ทำการเตรียมตัวไปซื้อชุดมหาลัยต่อจ้า โชว์ของหน่อยเร็ว
มีอะไรนะชั้นอื่นเปล่า
โชว์ของ โชว์ของ
ไอ้เทียนี่
ไม่กลัวหัวเข็มขัดมาด้วยนะเว้ย
เด็กจุฬาโชว์ของหน่อย
เด็กจุฬาคือของ
กลัวเข็มขัดมาด้วยนะเว้ย
นี่โชว์ของโชว์ของ ได้หัวเข็มขัดด้วยเหรอ
จุฬาเว้ย
หัวเข็มขัดเว้ย
ไหนเด็กจุฬาโชว์หัวเข็มขัดหน่อย
จุฬาเว้ย
เออ คนนี้นะน้องๆ
แล้วเราก็คือมอทอ
พี่เขาชื่อทัตทูนะ ก็อย่าลืมไปเล่นพี่เขาด้วยนะ อุ้ย
มาเลย
แล้วก็เรามอทอเว้ย
ไหน
กูทงกูเทนะผมห้าม กูทงกูเทนะผมห้าม
ไป
เกินไปปุยมุ้ย
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเดี๋ยวทุกคน มีคนนึงบอกไปหอศิลป์คนนึงบอกไปเกมเซ็นเตอร์ คนนึงบอกกลับบ้าน
ใครไปไหนใครไม่ไปไหน
โอเค เดี๋ยวไปไหนก็ตามๆกันไปนะทุกคน
กันจัง
ทำไมเออ
นะฮะแหกกฎละหนึ่งข้อ
ไอโล
ฮะ เนี่ยของเล่นอย่างพวกเรานะฮะต้อง ต้องพวกนี้
มึงเลย
ไปหลินไปแลกเหรียญมาให้หน่อยเพิ่ม เอาเหรียญเหรียญเลยเหรอ
เอาเนี่ยเอาไปเลย
อ่ะลุยใครเริ่มก่อนเอาอะไรก่อนเอาต่อยก่อนปะ
ก็เกินก็ใจร้ายเกิน
ไอ้แททูไอ้ไม่ใช่ไอ้เปิดหัวดีกว่า
ดูต่อยไม่โดนเนี่ย
ไม่โดนคือหา
อันนั้นเครื่องมึงไม่เปิดด้วยซ้ำมันไม่ได้เสียบปลั๊ก
ไม่ถึงเก้า
มึงจะต่อยไงให้ถึง
ไม่เป็นไรนะ
มามึงต่อยมึงมาต่อย ดีแล้วอ่ะเขาให้กูกัน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ เย้
มันบั๊กพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มี
เอาเลยทำใช้กำลังเพิ่มเพื่อน โอ้ค้อนขาดเลย เท่าไหร่
เฮีย ตู้พัง
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ผมไม่ได้แล้วพี่
บอกแล้วมันอีกยี่สิบ
เอาแททูไปต่อยมวยลง เอาได้อีกรอบนึงเอาได้อีกรอบนึง
รอบสองมันจะบั๊ก
อันนี้เขาเรียก front fall เว้ย เราต้อง เราเรียนฟิสิกส์อะ แรงส่ง
เออต้องการขาเออเป็นท่าเดียวกับกู
เนี่ย กล้ามกล้ามกล้ามเนื้อต้องส่งหมดอะ
เออเล่นเลย อย่าทำของเขาเฮ้ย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  พี่เลนพี่เลน
เย้นี่คือเยอะกว่ากูแล้วเห็นแล้วละ
เนี่ยสุดยอดเลยแปดสองสองครับ
เธอถูก
เออพี่ โหหนักจังวะ
เฮ้ย
เอาเลยยุโรปอย่ากลัว เอาแล้ว หูยุโรปตีเครื่องพังเลยเฮีย อีเค
เอาละเครื่อง
เครื่องพังเลย พี่
ไอ้โล
กูกูแค่บอกแล้วนะคิดว่าเป็น มัน ตีเครื่องพังเลย
เดี๋ยวมึงบอกว่า
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องครับ มาเครื่องพังไปเลย
มันไม่ได้มันไม่เด้งอ่ะ
ไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่
ใครได้มาเนี้ย
ขอเรียนหน่อยขอเรียนหน่อย
เร็วเร็ว
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เอาแล้วยี่สิบสามคู่แข่งกู
แปดสี่เจ็ด เยอะกว่ามึงเว้ย
มันแข่งกับกูอะ
ไม่แซวไม่แซว
ผมเอาจริงแล้วผมเอา
รอรอเด้งก่อนรอเด้งก่อน เฮ้ยได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งเลยเห็นไหม ไม่แต่เมื่อกี้แม่งเครื่องพังคือแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตีกอล์ฟลูกพี่
หมกเกะกะจริง เอาอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาเอาให้เกินกูให้ได้ดิ เท่าไหร่แปดสี่เจ็ดนี่คือสูงสุดตอนนี้นะครับ
โอ้
โอ้ย
แปดศูนย์เจ็ด
ได้ฟรีอีกรอบหนึ่งได้ฟรีอีกรอบหนึ่ง
อัดอัด
ไอเต้นเหรอ
ชัดชาติเอาดิ
น้องอัดลูกน้องอัดลูก
แพ้กูแพ้
เฮ้ย
แพ้กู
ที่หนึ่งอะครับที่หนึ่งอะครับที่หนึ่งอะครับ
กูบอกว่าที่แต่กูแม่งตีมาปวด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เอา
ให้ก่อน
กูข้อมือเจ็บอ่ะ
ให้กูก่อนปะล่ะ
เอากูก่อนก็ได้
เอามึงก่อนโอเคเลย เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหเก้าหนึ่งหนึ่งแปดครับ
เปล่าแพง
ถือให้หน่อย จับบนบนก็ได้นะ เฮ้ย
เฮ้ยมันเก้าหรือมันห้าวะห้าเลขห้าเลขเก้าเลขเก้าเย็นแค่มันได้เยอะโอ้ ยุโรปเป็นท่านพ่ออ่ะ
ขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้วอร์มก่อน
ยุโรปเป็นท่านพ่อ ตอนนี้ยุโรปก่อนแล้วกู อุ้ยมันเอาเรื่องมันเอาเรื่องท็อปก่อนท็อปท็อปเก้าแปดหกเก้าเก้าเก้าแล้ว
ได้ฟรีได้ฟรีเพิ่ม เฮียรอก่อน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  ได้ฟรีรอบนึงได้ฟรีรอบนึง
เกินปุยปุยอ่ะ
เก้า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  มูฮัมหมัดอาลีต้องมาแล้วเขาเขาส่งก่อนเขาส่ง
เบี้ยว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  โอ้ ออกได้อีกไหม อ๋อเดี๋ยวกูคัดให้เอา เฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งไปโดนถอดนะเว้ย
Nori,
เฮ้ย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  โอ้ยมาเร็วมาเร็วทุกคนมาปิดกล้องกันเร็ว ทุกคนมา bye bye กล้องเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
bye bye
เจอกันใหม่ชาติ
เจอกันใหม่ที่มอทอ
ใจเย็นใจเย็นเจอกันเจอกันใหม่ที่มอทอนะทุกคน
บ๊ายบาย
มอทอเหรอคนนี้
เจอกันใหม่ที่ที่ที่ชูล่า
เจอกันใหม่ที่มอทอนะทุกคน
เด็กมอทอ bye bye เลยเด็กมอทอ
เด็กมอทอบ๊ายบาย
มึงเด็กจุฬาเพื่อนมึงเด็กจุฬา
บา
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ยเจอกันที่อุเทนครับ เจอกันที่ลอสแอนเจ
เจอกัน
เจอกันคอนเสิร์ตหน้าเจอกันคอนเสิร์ตหน้าพี่โป่งกูตีมึงแน่
ลิสค่ะ เจอกันลองบีชค่ะเจอกันภูเก็ต
คอนเสิร์ตพี่โป่งครั้งหน้าผมเลย
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย